บอกแล้วนี่ตาขวากระตุกเว้ย เอาทีมงานไปปั๊มเฟกดีกว่า ไม่ได้ปั๊มบอกไปแล้วทำทีมแพ้นะแบบนี้เออดี ใครเนี่ย
Tung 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 tung.
ใครอ่ะ ไมบอสุใครหัวแชทเวลสี่ร้อยเก้าสิบสามใครอะครับช่องแชทเหรอนี่ใครเนี่ยแอดมาด่าแน่ไม่ไม่น่าใช่อ่ะเขาเขาเขากดแล้วอ่ะเฮ้ยคนนี้เขาเล่นเยอะอยู่นะดูดิเวลสี่ร้อยสามเวลสี่ร้อยอ่ะท่านแน่ผู้รับปั๊มก็เอาเลยนะ <laughs> ทีมงานโหไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทีมงาน กดหาห้องอย่างไวแฮชแท็กตัวละครใหม่ แล้วจ้างคนใหม่เหรอไม่ใช่ครับไม่รู้ใครอ่ะนี่ใครไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้จักจริงเวลเวลสี่ร้อยเก้าสามเนี่ยใครอะแชทเอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงอะไรเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มปั๊มถี่ขึ้นนะไม่ได้ปั๊มแฮชแท็กยอดมันถึงไม่ถึงครับเอ้ยไม่มีไม่มีแอบจ้างอีกแล้วเข้าใจได้เข้าใจได้ไม่ใช่ครับไม่ไม่ได้ปั๊มนี่ใครไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้จักเนี่ยดีเออผมทักไปก่อนดีครับพี่คือใครผมทักไปก่อนใครไม่รู้ในแชทแต่ผมไม่ได้ปั๊มนะครับตัวตึงวงการเชี่ยตัวตึงวงการว่ะเฮ้ยใครอะตัวตึงวงการไม่รู้จักแต่ไปเล่นด้วยนะเขาบอกตัวตึงวงการอ่ะผมจะไม่เล่นด้วยได้ไงต้องเล่นกับตัวตึงอยู่แล้วอะไรทำทรงใครว่าแต่กดเข้าห้องอย่างไวไม่ใช่นะครับเฮ้ยเขาเล่น mid lane อ่ะ เฮ้ยแบนเชนพ่อมึงตายแบนเชนพ่อมึงตายไอ้เหี้ยแบนเชนพ่อมึงตายแบนเชนพ่อมึงตายอย่าแบนอย่าแบนอย่าแบน oh no กูกดไม่ทันนี่เหี้ยจริงๆพิมพ์ด้วยโอ้ โอ้ อย่างนี้กูเหลือตัวอะไรเล่นเนี่ยทุกคนเซตก็ไม่กล้าเล่นอ่ะคนเดี๋ยว combo มั่วเมื่อกี้ combo มั่วหลายช็อตเลยแฮชแท็กไฮแจ็คแลงโกไม่ใช่นะครับใช่พี่ไฮแจ็คเหรอผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่าไม่ใช่อ่ะครับเอางี้ดีกว่าพูดกันแบบตรงๆเลยอันนี้ใครไม่รู้ว่าเขาบอกตัวตึงวงการเซตเหรอเซตแก้ตัวไหมอีกเกมไหมแชทอีกเกมไม่แก้ตัวไปเฮ้ยเขากดไลค์ มาซาฮาเฮ้ย ซันด้าโยเนะ เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้ผมก็โดนดิโอ้พี่อย่างนี้ผมก็โดนดิ เดี๋ยวคนก็หาว่าไฮแจ็คแลงโกอีกไม่ใช่นะครับนั่นชัดเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับเห็นไหมปั๊มจริงไม่ได้ปั๊ม แชทถ้าไฮแจ็คนะไฮแจ็คเขาไม่เอา ignite มาครับไฮแจ็คเขาเอา teleport มาจะอ้างอะไรอีกโอ้ยไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เหรอแชทเอางี้แชทถ้าเกิดเป็นไฮแจ็คตัวจริงอ่ะเขาจะออกแบบเขาจะไม่ออกเขาจะไม่ออก Rocket Belt เว้ยเขาจะออกของแรงไปเลย อ้างอ้างอะไรเห็นกันจะชัดอยู่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่อ่ะให้เจอดาเลียสด้วยป่ะทุกคนไอ้เฉยที่จริงผมเล่นเชนสู้ดาเลียสได้อ่ะไอ้ที่กูเล่นเซตกูไม่เคยชนะดาเลียสเลยถึงตัวผมจะจะชนะทางก็เถอะเชื่อป่ะแชทตัวผมชนะทางนะเว้ยแต่แบบกูไม่เคยเล่นชนะแม่งเลยอ่ะดาเลียสอ่ะ ignite ชนะง่ายจัดใช่ผมไม่ได้เอา ignite มาพี่เขาเอา ignite มาผมก็เอา ignite มาไม่ได้อ่ะแล้วผมเล่นเชนนะสู้ได้อยู่ตบเด็กอ่ะบอกกล้าพูดอย่างนี้เลย ฮะ กูก็กลัวดิ เออ ดีจังไอ้เหี้ยแผ่นแม่งมาแกล้งกูโคตรรักท็อปอะไอ้เหี้ยแผ่นเนี่ย แชทดู ซี เอส ไม่ตามเวลาดูถ้าถ้าพี่ไฮแจ็คต้อง ซี เอส ตามเวลาตัวจริงต้อง ซี เอส ตามเวลาครับตัวจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ตัวจริงแล้วไม่ใช่ตัวจริงแล้วขออนุญาตเมมหน่อยนะ ไฟต้นเกมขอเปิดไมค์นั่นเสียงคุณๆนะใช่เหรอครับไม่ได้เปิดนี่เห็นไม่ได้เปิดไฮแจ็คไม่โดนกดนะไฮแจ็คไม่โดนกดดูเซียสก็ไม่ตามเวลาปกติไฮแจ็คเซียสเวลานี้แม่งต้องแบบบ้าเกมอ่ะอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับผมว่ามีใครคิดเป็นผมไหมว่าไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ไฮแจ็คมาสเตอร์เอางี้ดีกว่าแชทพูดกันตรงๆเลยดูหายใจอึดอัด <laughs> ดูหายใจอึดอัดนะปิดบังอะไรอยู่เหรอไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดเอ้ยแต่เขาก็เล่นดีอยู่นะเอาแบบพอใช้อะเอางี้ดีกว่าไม่รู้ใครแต่ก็พอใช้แชทแฮชแท็กไม่ได้ปิดบัง โอ้ยเฮีย มันรู้เหรอตัวเองจะไม่หกตัวเว็บนี้ ไอ้ชาเลยก็บอกแล้วทุกคนไม่ไหวกับดาเลียสอะแต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงแต่ถ้ากูได้เชนนะไอ้สัตว์มึงไม่ได้แบบมึงเป็นเด็กน้อยอะไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูได้เชนอะมึงเป็นเด็กน้อยโง่ๆอะแฮชแท็กปั๊มจนถึงแพทไม่ใช่นะครับเฮ้ยเขาเขาเล่นเป็นอยู่นะแชทไซรัสคนนี้เฮ้ยดาร์คซิลหกเฮ้ยเขาเล่นเป็นอยู่นะเฮ้ยดูเฮ้ยไซรัสโดนชกนะไซรัสคนนี้โดนชก ทำไมไม่มาช่วย ทำไมไม่มาช่วยเล่นเป็นหรือเปล่าเห็นไหมคุณด่า ผมเล่นเป็นนะแต่ว่าโดนกูไปดิแต่ถ้าได้เชนมันจะมันจะขาดกว่านี้ผมก็ลืมบอกว่ากูจะเล่นเชนพิมพ์ภาษาบ้านเกิดเลยเหรอไอ้สัส <laughs> ใจเย็นพี่ โอ้ ladyboy โดนพิมพ์ ladyboy โง่ <laughs> เฮ้ยเหลือนจังอ่ะอะไรแฮชแท็กโจงแจ้งเกินไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่อ่ะชัดเจนต่อยกลับเท่ากับไฮแจ็คไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไซรัสดู <laughs> นี่ไงไม่ออกโปรโตเบลพูดเองเขาอาจจะดูฟัง stream ผมอยู่ก็ได้อะแชทผมว่าเขาฟัง stream ผมอะอะไรอะ เฮ้ยโซโล่โคตรตึงอะตึงเกินพี่ชายแฮชแท็กคนรู้จักไม่รู้ครับไม่น่าจะใช่คนรู้จักอะ เฮ้ยผมดูเขาดิดูเขาเล่นดิ เฮ้ย เฮ้ย ตึงเกินอ้าวตายถ้าไฮแจ็คตัวจริงต้องไม่ตายบอกเลยแต่เขาก็ดูเล่นได้อยู่นะแชทไซรัสคนนี้ เรามาดูไซรัสดีกว่าแชท ดูไซรัสคนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียึกยึกด้วยเอ้ยอะไรอ่ะดู stream อยู่เหรอ เมื่อกี้เห็นนะ ดูดูดูเขาเล่นดีกว่า เฮ้ยยึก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  ไม่ไม่ปล่อยปล่อยป่าตายอ่ะดูดิเฮ้ยสัตว์รักคนนี้ยังเหลือน่ะฉันดูดิ สลาคนนี้โอ้โหดูดิ อุ้ยเอาเพลงปะนี่ เฮ้ย โหดเกินโหดเกินเฮ้ยตัวตึงวงการ ใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูคุณคลีนเห็นปะแฮชแท็กคนคุ้นเคยใช่เหรอแชทผมว่าไม่น่าใช่นะคือถ้าเป็นไซถ้าเป็นพี่ไฮแจ็คตัวจริงอะ ซี เอส ต้องตามเวลาเลยเว้ยตอนนี้คือแบบสิบเจ็ดนาที ซี เอส ยังร้อยสิบเก้าอยู่เลยเนี่ย ซี เอส เท่ากันเลยเท่ารักเลยเนี่ยเห็นปะถ้าเป็นพี่ไฮแจ็คตัวจริงต้องแบบต้อง ซี เอส ตามเวลาคือแบบเขาก็เขาก็แบบเขาก็แรงแรงเนี่ยแรงใดอะเขาไดสองแล้วอะจะ master แล้วอะแชท อุ้ยแต่เขาออกของเหมือนไฮแจ็คนะมุกยังใหม่คนยังเก่า คนเก่าเหรอไม่ใช่ครับผมว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะแต่แบบเขาเล่นเขาเล่นเก่งอยู่นะเล่นแบบพอใช้อยู่มีแก๊ป <laughs> โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
รู้หรือไม่การปั๊มแรงได้แรงสูงก็จริงแต่ถ้าแต้มออกมาเป็นงี้อีโล่ก็จะโง่เหมือนเดิม
อือหือ ใช่เหรอแต่แต่ผมไม่ได้ปั๊มนะครับอันนี้ถือเป็นความรู้ใหม่นะแต่ผมไม่ได้ปั๊มอ่ะ เฮ้ยแต่เขาเล่นดีมากเลยเอาไปเลยครับไลค์เลย กดไลค์ให้เลย เดี๋ยวผมถามดีกว่าพี่ใช่ Hijack Master ไหมครับ ให้ช่องแชทเป็นพยานเขาใช่หรือเปล่าผม เอฟ ซี Hijack เห็นว่า ดูเขาออกของดิ นะถ้า Hijack Master จริงเขาต้องออกของอย่างนี้เว้ยของบ้าเกมเลยนี่ดูพอมาดูเล่นเดี่ยวคู่คนเดียวนี่เห็นปะไม่ออกนะครับ ไฮแจ็คเขาแบบอีโก้อะบอกเลยอีโก้อิทอะแฮชแท็กปั๊มยาวไปดีแฮชแท็กผมเล่นโซโล่อะดี ก็โซโล่ไงแต่แบบอันนี้ไม่รู้ใครอ่ะแต่เขาเล่นแบกดีให้เขาแบกเราอยู่ตาด้วยว่าแชททีนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ใช่หรอผมว่าไม่น่าใช่นะ ถามว่าสิใช่คุณทีนเปล่าเอ่อพี่ใช่พี่ทีนไหมครับ ถามแบบตรงๆเฮ้ยไม่บอก <laughs> ไม่บอกยังไม่ถามเลย เขาไม่บอกว่าตัวเองคือใครอ่ะเขาไม่บอกว่าตัวเองคือใครเว้ยแต่เขาคือ เอฟ ซี Hijack มีปริศนา puzzle อ่ะมีปริศนาให้แก้นะเขาเป็น เอฟ ซี Hijack แล้วเขาก็ไม่บอกด้วยว่าเขาคือใครใช่ละใช่เลยเหรอไม่ใช่นะครับผมว่าผมว่าเป็นใครไม่รู้อ่ะถามพี่ทีนทีครับตาเท่าไหร่พี่ทีนเขาไม่อยู่อ่ะดีเขาน่าจะนอนอยู่มั้งผมว่าถามพี่ทีนตาเท่าไหร่เขาไม่ใช่พี่ทีนนะดี พี่มีหลักฐานด้วยกลัวเองรับไม่ได้ใช่เหรอมีหลักฐานอะไรไหนไหนพี่ลองงัดมาดิพูดกันตรงนี้เลย กลางเลยอ่ะกลางแบบกลาง stream อ่ะให้มันกระจ่างไปเลยอ่ะคือทุกคนก็สงสัยอ่ะว่าเขาคือใครไงถามใช่ยิ้มหวานไหม พี่ใช่ ยิ้มหวานไหมครับ ใครคือยิ้มหวานเห็นไหมเขาไม่ใช่อะครับนั่นดิใครคือยิ้มหวาน เตรียมรับนะ ไหนอ่ะ พี่จะส่งอะไร นี่เขาจะเล่นไปกลางเนี่ยดูดิ โอ้พี่เองเหรอพี่เมลจ้างทีเท่าไหร่ว่ามาเลยน้องไม่ได้จ้างครับไม่ได้จ้าง มาวันนี้โซโล่บอกเลยวันนี้โซโล่ ปั๊มใหม่วันนี้ไม่ได้ปั๊มครับ โอ้ยผมไม่เคยปั๊มแรงนะครับพี่พูดงี้เดี๋ยวคนดูหน้าใหม่เขาคิดว่าไงเนี่ยพี่ไปสืบบาลาทีนกับไฮแจ็คคนเดียวกันใช่เหรอพี่ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่าไม่ใช่อ่ะพี่อย่ามาหลอกผมให้พี่ส่งให้ดูไหมเฮ้ยมีคนงัดหลักฐานมาเต็มเลยอ่ะรอรับเลยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานนักสืบกิติวันนี้นักสืบโอโลโม่เหรอ นักสืบ เฮ้ย อะไรอ่ะ ยังยังยังไม่เปิดยังไม่เปิด
เปิดให้กูฟังกัน
เฮ้ยฟังฟังเพลงนี้แล้ว
เรียกจะไม่สู่เธอไป ฉันไม่เรียกอะไร ไว้สู่ สู่จะบ่มไม้ไผ่
จากคนนั้น จากคนโน้นเธอเอาของมาจากหลายคน ฉันน่ะทน ที่ไม่พูด เรื่องราวที่แสนจะเขียวขจี